เกษตรกรไทยจะไม่จนอีกต่อไป ถ้าเข้าใจสิ่งนี้ สิ่งแรกเลยก็คือ คุณต้องรักตัวเองค่ะ เป็นเกษตรกรต้องรักตัวเอง หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าคุณจะต้องเห็นคุณค่าของตัวคุณเองก่อน คุณให้ค่าให้ความสำคัญกับตัวคุณเองมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวคุณเล็กๆ เป็นแค่ชาวสวน ชาวนาจะไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาร่ำรวยไหม อันนี้มันเหมือนกับการที่คุณด้อยค่าตัวเอง แต่ถ้าคุณลองมองกลับไปมุมใหม่นะคะ มองไปว่าถ้าไม่มีคนอย่างพวกเรา คนทั่วไปประชากรเขาจะมีข้าวกินไหม เราเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เราเป็นตัวที่จะคอยผลักดัน เป็นคนที่ผลิตอาหารเลี้ยงคนในประเทศ แล้วไม่ใช่แค่ในประเทศอย่างเดียวนะ เราก็ผลิตเพื่อไปเลี้ยงคนทั่วโลกด้วย ให้ได้มีข้าวกิน ช่วงโควิดอะค่ะ ไม่เห็นเหรอคะว่าอาชีพอื่นๆน่ะเขาก็หยุดแล้วก็ปิดตัวหรือไม่ก็ work from home หรือไม่ก็แบบต้อง lay off พนักงานน่ะ แต่ว่าเกษตรกรอย่างเราเนี่ยค่ะ เป็นอาชีพที่ขาดไม่ได้ ทุกคนไม่กินข้าวก็ไม่ได้นะ บางคนก็อาจจะแบบเออประหยัดเงินเพื่อที่จะไม่ซื้อของฟุ่มเฟือย ไม่ซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า แต่ไม่ซื้อข้าวก็ไม่ได้ และที่สำคัญนะ ปิดอะไรปิดได้ ปิดร้านไหนปิดได้ แต่ไม่ปิดร้านที่ขายอาหาร ไม่ปิดตลาดสด เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยมีความสำคัญ เรามีคุณค่าขนาดไหน ขอให้คุณน่ะรักตัวเองแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนค่ะ ว่าเราอ่ะไม่ใช่คนตัวเล็กตัวน้อยนะ เราก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนสำคัญระดับโลกเลยค่ะ ข้อสองก็คือให้คุณรักผลผลิตของคุณ เวลาที่คุณเห็นผลไม้ผักพืชหรือว่าสิ่งที่คุณปลูกออกมาแล้วมันเจริญงอกงามออกมาอย่างดีเนี่ย ควีนโอ๋เชื่อเลยว่าทุกคนนะคะก็จะมีความสุข อย่างน้อยๆเราขายได้ อย่างน้อยๆเราเห็นแบบพืชที่เราปลูกมามันออกลูกออกดอกออกผลเต็มต้นน่ะมันคือความภูมิใจของเรา แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การที่เราปลูกออกมาแล้วมันจะแบบเออขายได้ ปลูกออกมาแล้วแบบจะเล็กจะใหญ่ไม่เป็นไรมันขายได้หมด แต่ควีนโอ๋อยากจะให้ทุกคนน่ะรักแล้วก็ใส่ใจผลไม้พืชผักของตัวเองมากๆ คุณลองหันไปดูเกษตรกรญี่ปุ่นนะคะ พวกเขาเนี่ยไม่ได้เน้นปริมาณในการที่เขาได้ผลผลิตนะคะ แต่เขาเนี่ยจะใส่ใจและให้ความรักอย่างเมลอน เขาก็จะแบบปลูกหนึ่งต้นต่อหนึ่งลูก องุ่นเงี้ยค่ะ อันไหนที่ไม่สวยเขาก็จะตัดทิ้ง เขาจะมองเลยค่ะว่าต้นหนึ่งเขาจะเก็บไว้กี่ช่อ ช่อไหนที่ไม่สมบูรณ์ไม่เต็มพวง เขาก็จะไม่ขาย แล้วสตรอเบอรี่นะคะ เขาขายลูกนึงเนี่ยหลายร้อยก็มีนะ ไม่ใช่เป็นแผง ลูกนึงอ่ะเป็นหลายหลายร้อยก็มี แต่เขาอ่ะฟูมฟัก เขาแบบตั้งใจดูแลมันอย่างดี พอเขาดูแลด้วยความรักในผลผลิตของเขา มันก็ทำให้ผลผลิตของเขาเนี่ยสามารถขายได้ในราคาที่ดี ส่งออกไปต่างประเทศ ส่งออกให้คนอื่นได้ทานเขาก็ happy เพราะฉะนั้นนะคะ ขอให้คุณน่ะใส่ใจในผลผลิตของคุณ รักมันดูแลมันอย่าเน้นในเรื่องของปริมาณ แต่ให้เน้นในเรื่องของคุณภาพนะคะ ข้อสาม อยากจะให้คุณน่ะรักลูกค้าค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาซื้อของของเราแล้วเขาได้ของดีกลับไปกินเนี่ยค่ะ เขาจะมีความสุขแล้วเขาจะกลับมาซื้อสินค้าซ้ำของเราอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน อย่างของควีนโอนะ คือด้วยความที่ขายมังคุดเนาะ แล้วเวลาที่ลูกค้าซื้อไป แล้วเขาเปิดออกมาแล้วมันขาวทุกลูกอะ ด้วยความที่เราใส่ใจในการที่เรารักมังคุดของเรา เราก็จะคัดเลือกสิ่งที่ดีๆ ลูกสวยๆ ไปถึงลูกค้าแล้วมันพอดีทาน ไปแล้วแบบว่า เอ่อ ไม่ช้ำไม่เสียไม่เน่าเปิดออกมาแล้วทานได้ทุกลูก ลูกค้าเขารับรู้ได้เลยค่ะว่าเราใส่ใจเรารักเขามากแค่ไหน มีปัญหาอะไรที่เราคิดว่าเราจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้ อ่า ลูกค้าต้องแบบกินในระยะนี้นะคะ อ่ะ ปิดฝาไว้ก่อน อ่า อันนี้ล้างได้ อันนี้ไม่ต้องล้าง อ่ะ อันนี้ล้างเสร็จใส่ตู้เย็น แล้วมันจะเก็บความสด คือเราบอกทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความรู้ในเรื่องสินค้าของเรา เราดูแลลูกค้าขนาดนี้ค่ะ ลูกค้าเขารักเรามาก แล้วประสบการณ์ตรงอันนี้คือควีนโอรู้สึกมีความสุขมากเลย เขาซื้อสินค้าของเราไป แต่กลายเป็นว่าเขากลับมาขอบคุณเราอ่ะ เขาบอกว่าขอบคุณนะคะควีนโอที่ปลูกผลไม้อร่อยๆให้พวกเราได้ทาน ขอบคุณนะคะที่ทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าผลไม้ที่มันสดจากต้นน่ะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห ควีนโอแบบฟังแล้วแบบรู้สึกขนลุกมากๆเลยอ่ะ คือแบบเราไม่เคยมีใครมาแบบขอบคุณเราขนาดนี้ ฉันก็แค่แบบขายผลไม้ธรรมดาที่คนอื่นเขาก็ขาย เนี่ยแหละค่ะ พอเราใส่ใจเรารักทั้งตัวเราเอง เรารักทั้ง เอ่อ ผลผลิตของเรา แล้วเรารักและหวังดีกับลูกค้า อยากให้ลูกค้าได้ทานของดีๆ อร่อยๆ คำตอบที่ลูกค้าให้กลับมา มันชื่นใจมากๆ แล้วเขาก็จะกลับมาเป็นลูกค้าประจำตลอด นอกจากมังคุดแล้วนะคะ เขาก็ยังบอกว่า ควีนโอมีผลไม้อะไรอีก ทั้งปีให้ควีนโอทำเป็นปฏิทินมาเลยว่า เอ่อ มีอะไรขายได้บ้าง เขาอยากจะซื้อทุกผลไม้ที่ควีนโอขาย นั่นหมายความว่าเขาเชื่อใจแล้วว่าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ผลไม้ที่ดีที่สุดให้กับเขา ควีนโออยากจะให้เกษตรกรไทยทุกคนนะคะ ลองเอาความรักทั้งสามข้อนี้ไปปรับใช้กับตัวเองดูค่ะ ควีนโอเชื่อมากๆว่ามันจะทำให้คุณเติบโตยั่งยืน และที่สำคัญคุณจะมีรายได้ที่ดีตลอดไป ยังไงก็ฝากเพจ ควีนโอ๋ Queen of Fruit ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แชร์ไปเลยค่ะ แชร์ไปให้ถึงพี่น้องชาวสวนเกษตรกร แชร์ไปให้ลูกหลานของเกษตรกรทุกคนได้รับรู้สิ่งนี้เพื่อที่จะเขาไปปรับปรุงหรือว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ